insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โรมซัด สาม ป โจรปล้นประเทศ หวั่นสัมพันธ์ธรรมนัสกับประวิตร ทับซ้อนศึกซักฟอก นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา และหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ขอแบ่งเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลด้วยว่า ตนยังไม่ทราบว่าจะมีการหารือกันเมื่อไหร่ แต่เรื่องนี้มีความจำเป็นต้องคุยกันว่าร้อยเอกธรรมนัสต้องการเวลาในการอภิปรายเท่าไหร่ เพราะก่อนหน้านี้ทางวิปฝ่ายค้านได้แบ่งเวลาเรียบร้อยแล้ว จึงต้องกลับมาคุยกันใหม่ว่าใครจะโดนเฉือนเวลาไป นายรังสิมันต์กล่าวว่าหากการเฉือนเวลาเกิดขึ้นก็จะกระทบต่อสสบางคนในแต่ละพรรคที่อาจไม่ได้อภิปรายและต้องคุยกันว่าร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาเป็นฝ่ายค้านนั้นจริงจังและมีความจริงใจต่อการทำหน้าที่ตรงนี้หรือไม่ตนมีความกังวลเนื่องจากหนึ่งในผู้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีความสนิทสนมจนต้องไปบอกลากันนั้นตนจึงรู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์ตรงนี้นายรังสิมันต์กล่าวด้วยว่าหากเรามีความจริงใจต่อประชาชนและเราก็เป็นผู้แทนที่กำลังจะปกป้องไม่ให้ประเทศนี้ถูกปล้นสิ่งที่เราควรทำคือต้องจับโจรทั้งหมดแล้วส่งโจรเหล่านี้ขึ้นศาลเพื่อให้ประชาชนพิพากษาไม่ใช่พูดว่าเราจะไว้ชีวิตโจรคนหนึ่งเพื่อที่จะไปจับโจรอีกคนสุดท้ายก็คือการไว้ชีวิตโจรในสายตาของตนทั้งสามปอมีความเลวร้ายเหมือนกันทั้งหมดแต่แน่นอนตัวพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าก็ต้องรับโทษทัณฑ์ที่หนักกว่าคนอื่นและพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นกำลังหลักสำคัญในการสนับสนุนให้เกิดระบอบนี้ขึ้นมาก็จำเป็นต้องเช็คบิลเหมือนกันเช่นเดียวกับพลเอกอนุพงศ์ที่เป็นคีย์สำคัญที่เราก็จะไว้ชีวิตไม่ได้เราจึงจำเป็นต้องจัดการทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ